พี่น้องทุกท่านหลังจากที่ไปร่วมงาน ร่วมแสดงความเสียใจกับเลขาธิการ เงียนฟูจ่องเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามที่สถานทูต หลังจากนั้น Toy Kuwan ก็พาพี่ตุ้ย มนตรีตรันวัน อุปนายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามแล้วก็ประธานดูแลสุสาน มาเพื่อ เยี่ยมเยือน อู่ BP Center อยู่ซอย ร่มเกล้า 19 โดยมีพี่เยี่ยม
ร่ม979
เป็นคนทำสีที่นี่ และผู้สร้างบริจาคคือคุณถากรเจ้าของอู่ BP พี่น้องครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะให้พี่เยี่ยม กับพี่ตุ้ยลองเข็นไปเข็นมาดูว่าเป็นอย่างไงนะครับพี่เยี่ยมลองเข็นรถดูครับว่ามันสะดวกมันเบาขนาดไหนครับพี่ตุ้ยขนาดพี่ตุ้ยนะครับลองดูพี่น้องดูนะครับ พี่น้องดูนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้าเข็นเลยนะครับเข็นไปเข็นมาเบาหวิวเลยครับ เสร็จแล้วใน นอกจากเบาหวิวแล้วในระบบยังมีระบบไฮดรอลิกขึ้นลงพี่เยี่ยม ลองทำไฮดรอลิกขึ้นลงได้ไหมครับ
ลองนอนดูนะ
พี่น้องครับนี่คือช่างโก้ ทีมงานของคุณถากร พี่น้องดูนะครับเห็นความเคลื่อนไหวไหมครับ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลง เราต้องการสูงขนาดนี้หรือจะลงลองลงดูครับ โก้ ช่างโก้นี่ พี่น้องดูนะครับดูระบบไฮดรอลิกทำงานนะครับ โอ้โห มันยอดเยี่ยมมากเลย สร้างบริจาคโดยคุณถากรเจ้าของอู่ BP Center ที่ ถนนร่มเกล้าซอย 19 นะครับ อันนี้ทำบริจาคนะครับโดยมีพี่เยี่ยม ก็ร่วมด้วยทำฟรีแม้กระทั่งช่างโก้นี่ พอทราบว่าเป็นการกุศลช่างโก้ก็บอกว่าผมขออนุญาตร่วมด้วยเพราะว่า มันเป็นงานการกุศล หลังจากเลิกงานช่างโก้ก็ ทำโน่นนี่นั่นระบบไฮดรอลิกจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้รอแต่คุณถากรเจ้าของผู้บริจาคกำลังเดินทางมา Toy Kuwan ก็เลยถือโอกาส ออกสื่อ ให้พี่น้องได้เห็นถึง ความ
อ๋อก็ดีนี่
แข็งแรงโดดเด่นอันนี้เป็นสแตนเลสแบบหนาเลยนะครับพี่น้อง
นี่แบบนี้นี่
พี่น้องดูนะครับ นี่เลยโอ้โห นี่เลยครับนี่ครับช่างโก้ จะเห็นว่า รถพักศพคันนี้เนี่ยจะสร้างบริจาคให้กับสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามประเทศไทย จังหวัดสระบุรี ช่างโก้บอกขอ ทำช่วยฟรีไม่คิดค่าแรงเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการกุศลช่างโก้บอกว่าอยาก มีบุญเหมือนกัน โดยพี่เยี่ยมก็เช่นกัน พูดง่ายๆว่า <laughs> ทุกคนล้วนทำเพื่อการกุศลทั้งนั้นเลย พี่เยี่ยมพี่ตุ้ยนี่พี่น้องดูนะครับอาโห แค่เห็นแล้วก็รู้เลยว่า มีความพร้อมสมบูรณ์ขนาดไหน ก็เลยขออนุญาตออกสื่อให้พี่น้องเกี่ยวบ่าวลูกหลานบาโคทุกท่านได้ทราบ ถึงความคืบหน้า รถพักศพนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ใหม่หมดเลยยางเยิง โอ้โห คุณถากรนี่สมกับเป็นเจ้าของอู่ BP Car Center จริงๆเลย พี่น้องดูนะ รถแกนี่ จอดเป็นร้อยคันจนถึงถนนนนโอ้ยดู สมกับแกที่ใจบุญสุนทานจริง งานนี้นี่เป็นแสนนะครับรถพักศพนี่เป็นแสนนะครับ พี่น้องเพราะอะไร เราใช้ วัตถุดีทั้งนั้นเลย แล้วก็ ใช้แรงงานฝีมือด้วย เป็นแสนครับ <laughs> ยอมรับเลย ว่ามันยอดเยี่ยมมากเลย โอ้พี่น้องครับ อันนี้คลิปแรกนะครับ วันนี้ผมรอคุณถากรมาจะขออนุญาตออกอีกคลิปหนึ่ง พี่น้องเห็นความสวยงามไหมครับ อะไรจะขนาดนั้น ก็เลยขออนุญาต ให้พี่น้องดูนะครับ Toy Kuwan รายงานจากอู่ BP กาลาด จังหวัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ